เตือนการจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการ
FC ทุกท่านครับก็พบกันกับผมกาพารวยครับผมตอนเช้าๆครับผมเมื่อนี้ก็ จะมีโอกาส เอาแนวทางของพ่อลึกลับมาฝากครับผมสำหรับของพ่อลึกลับเนาะครับเนาะ พ่อลึกลับ แนวทางประจำวันครับผม แนวทางประจำวันเนาะครับผมก็มารับชมไปพร้อมๆกันว่า จะได้ตัวใดมาฝาก FC ครับผม สำหรับแนวทางวันที่ 3 ตุลา 64ครับผม FC ก็ลองพิจารณาบ้างนะครับลองพิจารณาดูครับผม สำหรับพอมันกระทรงมาให้แล้วเป็น สำหรับวิ่ง เนาะครับเนาะ วิ่งกับลูดครับผมวิ่ง 8วิ่ง8กับ4ครับผม วิ่ง8ลอง4เดี๋ยว FC ก็เดี๋ยวจะ ดูก่อนนะครับเนาะ กับ FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องกาพารวยครับผมอ่ะต่อไป3ตัวครับผม3ตัวมี4เอาเป็น8 4 9แล้วก็5 1 7 3 2 6ครับผม สำหรับตัวเน้นเลยก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวเน้นเลยคือตัวนี้ครับผมเล่นได้ทั้งวันนะครับเด้อ เล่นได้ทั้งวันครับผม สำหรับ2ตัว2ตัวมี8 1 8 6 8 7แล้วก็ หลัก4ครับผม อาจจะมองชัดแต่เฉียวขึ้นให้อีกนิดนึงครับผม หลัก4มี43 45 48ตัวเน้นเนาะ FC อาจจะอยากได้ เน้นของพ่ออาจจะมี ตัวนี้ครับผม ตัวนี้คือตัวเน้นแล้วก็หลัก4ที่มีเป็น48 48ครับผมแต่พอมันว่า เมื่อวานนี้พอมันจะฝากมาอยู่แต่ ครับนี่ครับพอฝากมากก็คือตัวผู้ใดมักสาย ยังก็เป็นสายเบิ้ลเนาะครับเนาะ ก็มี CC ครับผมมี CC มาฝากครับผม หรือว่า FC อยากจะรูดครับผมก็รูดได้ รูด4กับ8ครับผมรูด4กับ8มานี่ รูด8กับ4นี่ครับผม สายรูดนะครับเด้อ FC ก็รูดได้ครับผม รูดได้ ตัวหลักๆเลยก็จะมี นี่แหละครับผม9ตัวนี่แหละครับผมบ่มีแต่หลักบ่มีหลักศูนย์เนาะครับเนาะ ไม่มีศูนย์แต่กากับมูจะคือกันว่ามันจะรูดมันจะได้ขนาดไหนเนาะเพราะว่ากากับบ่ เป็นคือกัน กากับมีแต่ตามแนวทางมาฝาก FC ครับผมว่าจะ ได้บางคนก็โชคหมานเนาะครับเนาะบางคนก็โชค บางคนเพิ่นก็ได้อยู่สำหรับแนวทางครับผมได้ทุกวันเลยแอดเพิ่นว่า บางคนก็บอกให้กาส่งให้แต่เช้าๆเนาะซึ่งกาก็เกรงใจ พ่อคุณพ่อเพิ่นนำ ยามเพิ่นมีธุระ เพิ่นก็ได้มาตอนใด ก็ส่งให้ตอนนั้นครับผมได้ตอนไหนส่งให้ตอนนั้นเลยครับผมก็ฝากไว้สำหรับแนวทางนะครับเด้อสำหรับแนวทาง วันที่3ตุลา2564ครับผมวิ่ง8รอง4ครับผม3ตัวมี8 4 9 5 1 7แต่หา17กากับมักอยู่เลยครับเด้อนี่517เลขสวย แล้วก็326แล้วก็สำหรับ2ตัวมี81 86 87เน้น86ครับผม สำหรับ ตัว เบิ้ลตัวอย่างก็ตัวเบิ้ลนะครับเนาะตัวเบิ้ล ก็มี44แล้วก็43 45 48ครับผม FC ก็ลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูวันนี้ครับผมถ้าชอบ ก็จัดครับผมประมักกระพานนะครับเนาะสำหรับแนวทางครับผม สำหรับแนวทางวันนี้ครับผม วันนี้ก็กล้ากับฝากไว้ เพราะเป็นแนวทางนะครับเด้อ FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องกาพารวยครับผมคลิปนี้ขออนุญาต FC ทุกท่าน จบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ